เอาแบ่งกัน สาวๆไม่
เรียนเชิญนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
นี่ ทางเชิญครับ
แต่ก็วันนี้เป็นวันมงคลนะครับเป็น ตรงกับวันที่1 กุมภาพันธ์ 2561 นะครับ
ธูปออกแล้วปักที่กระถางธูปก็ได้ครับ จะได้สะดวก
อิโตจาเทวเสโภจาเทวปุญญโกจามเยเตจาวางศิลาฤกษ์พระบรมราชานุสาวรีย์พระเจ้าพรหมมหาช่วยที่ป่วยก็หายที่นายก็จะรักเมื่อบุญไม่มีบุญไม่มาวาสนาก็ไม่ นะครับ ของประเทศไทยเรานะครับเป็นเจ้าของตลาด
เจ้าพรหมมหาราช ได้ประดิษฐาน ทุติยัมปิมะยังพันเตติสระเนนะสหทางอภิปูชยามะ อิมินาสก
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นาตานาเวระ
ลัง
ปริตัวนะยัมภทันตา
ปริตังบลูธมังกรัง
โตสาวกสังโฆจุปฏิปันโนภควะ
ขอเรียนเชิญ ไปทองหลาง คณะทั้งหลายทั้งปวงนะครับ สิ่งชั่วร้ายทั้งหลายให้ขอเชิญคุณสุชาตินราธรสวัสดิ์ ท่านต่อไป ขอเรียนเชิญพันตำรวจโทธนดลน้อย ให้หลงนะครับ ให้หลงให้หนักให้แน่น
ชยาสุชยมังคเลอปราสิตปัลลังเก ปัลลังเก ปัตติโภคะเลอภิเสเก
ยอดฉัตรนะครับที่ฉัตรมหามงคล
สุนักตังสุมังคลังสุปะ
ช่างปล่อยได้ด้านบนลงมาเลยนะครับ ค่อยๆปล่อยลงมานะครับค่อยๆปล่อยลงมา และเชิญคุณสุนันทนาขันธเลิศรูปต่อไปนะครับ ได้น้อมถวายเป็นพุทธสักการะนะครับ